สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณบุตตวงศ์ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมนายจารุวัฒน์ มะพันธ์นะครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าเรื่องของคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์นะคะ ซึ่งท่านก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งท่านมีทฤษฎีเทคนิคการสอนที่แตกต่างจากคุณครูท่านอื่นๆนะคะ ค่ะสำหรับทฤษฎีการสอนของท่านนะคะ ว่าด้วยเรื่องของผลลัพธ์ความสำเร็จของการเรียนค่ะ ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยความสามารถ ความพยายาม การมีทัศนคติและความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองค่ะ ซึ่งเป็นเป็นสมการนะคะ ซึ่งท่านคิดค้นเองนะคะ เป็นสมการเหมือนสมการทางคณิตศาสตร์นะคะ ผลลัพธ์ความสำเร็จของการเรียนนะคะ ก็จะแทนด้วย A เท่ากับ B บวก C บวก D แล้วก็บวก E ค่ะ
ครับโดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคตินะครับที่เราสนใจเป็นพิเศษของท่านอาจารย์เขตนะครับก็คือ นอกจากท่านจะมีวิธีการวัดแบบวัดความรู้ของการ ทำข้อสอบวัดความรู้ธรรมดาแล้วท่านยังมีการสอบทัศนคติของพวกผมด้วยนะครับคือ การวัดข้อสอบของการทดสอบทัศนคตินี้ มันจะทำให้เด็ก รู้ถึงการวางแผนในอนาคตรู้จักตัวเองมีเป้าหมายในอนาคตต่อไปนะครับก็ทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จได้ มากขึ้นนะครับผม เราจึงนำเรื่องนี้มาเสนอในวันนี้ครับ
โรงเรียนมีเพื่อนเยอะไหมทีนี้มาเรียนได้ปีหนึ่งแล้วนี่ มีเพื่อนเยอะไหมครับ มีความสุขไหมมาโรงเรียน
มีค่ะ
มีความสุขจากเพื่อนหรือมีความสุขจากการเรียน
มีความสุขทั้งจากเพื่อนทั้งจากการ
โอเคครับแสดงว่า ธิดาน่าจะเป็นคนที่เข้าอะไรกับเพื่อนได้ง่าย นะครับ มันจะเจอเรื่องร้าย เรื่องดีเรื่องแบบ ฟ้าประเคนมาให้เหมือนอยู่ดีๆครูป้อมให้ล้านหนึ่งอะอันนี้มันเป็นเรื่องโชคที่ไม่มีไม่มีเหตุผลไม่มีที่ไปที่มาแต่คนบางคนไม่สามารถจะอะไร จัดการกับโอกาสหรือโชคที่ได้มาแบบนี้ นะเพราะนั้นจะบอกนันทิดาเรื่องของการวางแผน ที่ครูป้อมถามว่าเงินล้านนี่เงินล้านไม่มีหรอกครูป้อม นะครับไม่มีเงินล้านหรอกแต่ถ้าคุณสมมติว่าคุณมีแล้วคุณให้ลูกหนูไปล้านหนึ่งบางคนไม่รู้จะจัดการบริหารชีวิตอย่างนี้ยังไง ต้องตั้งสติแล้วจะบริหารจัดการแต่นันทิดาบอกว่าจะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วไปฝากธนาคารเก็บไว้เรียนหนังสือ เก็บไว้รู้นั่นแสดงว่าหนูใส่ใจเรื่องอนาคตเรื่องเรียนนะครับหนูมีความกตัญญูพอพูดถึงปั๊บไม่ใช่ได้เงินล้านหนึ่งไม่ลืมคุณพ่อคุณแม่เลยหายไปกับเงินล้านหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับ ครูถามว่าในอนาคตเรียนจบม หก หรืออนาคตข้างหน้าเนี่ย หนูวางแผนหนูปักธงไว้หรือยังว่าหนูจะทำอาชีพอะไรหนูจะเรียนอะไรหนูจะเป็นอะไร
ก็อยากเรียนพยาบาล
หนูจะเรียนพยาบาล
ค่ะ
พยาบาลเป็นตัวเล็กๆนะ ครูเห็นแต่พยาบาลอ้วนๆ <laughs> ใช่ไหม มีพยาบาลเล็กๆไหม มีนะ